สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอน
น้องกา
น้องกาย
เราอยู่กันที่ไหนครับหมอมา
วันนี้เราอยู่กันที่เดอะมอลล์บางแคค่ะ
อ่า
ช่วงนี้นะคะน้องๆ หนูๆ หลายๆ คนอาจจะปิดเทอมกันบ้างแล้ว หรือบางคนอาจจะยังสอบอยู่นะคะ ใครปิดเทอมวันไหนเม้นบอกแม่แอนหน่อยนะ
อ่าแล้วเรามาทำอะไรกันที่เดอะมอลล์บางแคครับ
วันนี้เนื่องจากน้องๆ ปิดเทอมใช่ไหมคะ เราก็เลยมาหาคอร์สกิจกรรมเพื่อให้น้องๆ เนี่ยได้เพลิดเพลินในวันปิดเทอมกัน
ศิลปะ
อ่าเป็นกิจกรรมทำกันในวันหยุดนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันนะ
ศิลปะ
และตอนนี้นะคะที่เดอะมอลล์ทุกสาขานะคะเขามีโปรโมชั่น The Dream Chaser ตามล่าหาฝันเตรียมพร้อมสู่อนาคต
เออเขาจัดวันที่หนึ่งมีนานะจนถึงสิบหกเมษาเลยเอ่ออะไรเนี่ย
ใช่ สิบหกเมษายนเลย
ร้องอ่านว่าอะไรคะเจส
ลองเล่นเต้นเรียนกับเขาราคาพิเศษมากเลย
ร้องเล่นเต้นเรียน แล้วหนูจะร้องหรือจะเล่นหรือจะเต้นจะเรียนคะ
เล่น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 
เล่นเหรอ เล่นอากายอ่ะ เล่นเหมือนกันเหรอ แล้วตอนนี้เขามีโปรอะไรบ้างอะมามา
ตอนนี้เขามีโปรคือถ้าจ่ายค่าเรียนครบหมื่นหนึ่งนะคะ ได้รับ power bank ฟรีด้วย แล้วก็ถ้าใครมีบัตร M Card นะคะ ก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยล่ะ
อ๋อ
ที่สำคัญคือถ้าใครอยากทดลองเรียนนะคะ วิ่งปรูดไปเล่นน้ำสวนน้ำเลย แล้วก็เอาหางบัตรสวนน้ำไปทดลองเรียนฟรีได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
ที่สำคัญยังไม่หมดนะ คือยังมีผ่อนด้วยอ่ะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สิบ เดือนหลายแบงค์มากเลย
อ๋อจ่ายเบาๆค่อยๆทยอยจ่ายอะไรเงี้ย
จ่ายเบาๆค่อยๆจ่ายใช่แล้ว
เอออ่ะ
พ่อแม่ก็จะได้ไม่หนัก
ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
ไปไปเลยไหมคะเด็กๆอ่ะตอนนี้เราก็อยู่บริเวณชั้นสี่ของห้างเดอะมอลล์บางแคแล้วนะครับ
ใช่ ตรงบริเวณนี้นะคะ เขาก็จะมีหลายโรงเรียนเลย ทั้งโรงเรียนภาษา โรงเรียนดนตรี แล้วก็โรงเรียนวิชาการด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามโปรโมชั่นกันดีกว่าเนาะ
กายมาเร็ว ไปครับ
ค่ะ
ECC สอนอะไรบ้างเอ่ย
ตอนนี้นะคะหลักสูตรของเรานะคะก็คือจะมีสอนอาภาษาอังกฤษนะคะแบบ conversation แล้วก็จะมี grammar นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของภาษาจีน
อ๋อ อ๋อ
ภาษาญี่ปุ่น
มีสอนโฟนิกด้วยไหมคะ
มีอินเตอร์เหรอที่
แล้วก็จะมี phonics ด้วยค่ะ
มีมีภาษาอียิปต์ไหมฮะ
โรงเรียนอินเตอร์
ใช่ที่ตอนนี้เราจะเปิดเป็นแบบ private ตัวต่อตัวเลยค่ะแล้วก็จะ teacher มาสอน
อ๋อตัวตัวเอาไหมคะเอาอียิปต์ไหมฮะ
แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ในส่วนนี้โปรโมชั่นนะคะเราจะมีโปรโมชั่นที่ร่วมกับทาง
โรงเรียนอินเตอร์เหรอเนี่ย
The Mall นะคะจะเป็นโปรโมชั่นสมัครเรียนสองหลักสูตรขึ้นไปอะค่ะจะ
โรงเรียนอินเตอร์เปล่า
อืม
ได้รับส่วนลด สองพัน บาทค่ะตอนตอนนี้
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ค่ะจะเป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะเพราะว่าลดจากราคาที่ลดแล้วลดอีก
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อคอร์สปกติอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
โอเคแต่ต้อง
ตอนนี้ถ้าสำหรับของน้องนะคะหนึ่งคอร์สอะค่ะราคาจะอยู่ที่
โรงเรียนอินเตอร์เปล่าเนี่ย
ห้าพันแปดร้อย ค่ะ
โอ้ยลดไปสองพันบาทลดเยอะมากอ่ะเออ
แต่ว่าในส่วนนี้ถ้าสมัครสองคอร์สสองคอร์สขึ้น
ไม่ต้องสมัครสองคอร์ส
อ๋อก็
ไปค่ะจะเหมา
ก็เยอะนะเออ
ปกติคือถ้าสมัครสองคอร์สมันก็มีโปรของมันอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็จะลด
อ่าค่ะใช่ค่ะ
นี่มันโรงเรียน
จากราคาโปรลงไปอีก
ใช่ค่ะลดไปอีก
อินเตอร์เปล่า
สองพัน ต่อคอร์ส
อ๋อดี
เนี่ย
ก็จะถูกแล้วก็
งาม
save ลงด้วยค่ะ
อ๋อ
น้องก็สามารถ
เอาเอาภาษาอะไรดีคะเลือกได้ยังฮะ
ไม่เอา
ไม่
เอาภาษาไทย
เอาภาษาไทย มีไหมฮะภาษาไทย
นี่
มาเรียนภาษา
แล้วนี่ไงอยู่ไทยมันก็หนูก็พูดภาษาไทย
ไม่แต่เกดอะเหมาะแล้ว เพราะเดี๋ยวปีหน้าเกดจะย้ายไปโรงเรียนนานาชาติถูกไหมคะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่
หนูก็ต้องมาสอบมาเรียนติวภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมพร้อมเข้าโรงเรียนใหม่
ใช่ค่ะ ตอนนี้ภาษาอังกฤษสำคัญมากเลยค่ะเพื่อนๆก็มาเรียนที่นี่กันเยอะเลยค่ะ
โอ้นี่ไงโรงเรียน Star Maker
ของครูอ้วนนะ
เหรอเขาสอนร้องเพลงใครอยากเรียนร้องเพลงไหมครับใครอยากเรียนร้องเพลงไหมอ๋อเกสเหรออ่ะไป
ดังมาก
สวัสดีครับ
นะครับ
ที่ที่นี่มีสอนอะไรบ้างเหรอครับ
ก็จะเป็นในเรื่องของคำร้องทำนองจังหวะเบื้องต้นเกี่ยวกับในเรื่องของการร้องเพลงครับผม้
โอ
สอนตั้งแต่พื้นฐานเลยใช่ไหม
ดีเลย
ใช่ครับผม
โอ
ระดับ้ตั้งแต่เด็กเล็กเลยครับผม
ร้องไม่เป็น ถ้าร้องไม่เป็นมาก่อนเลยนี่คือสอนไหมฮะ
อ๋อได้ครับได้ครับผมอ่า
แล้วถ้าเขาร้องเก่งมากอยู่แล้วฮะ โอ้ยอย่าทำร้ายร่างกาย
ก็ต้องได้เก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมอ่า
ฮะอ๋ออ๋อ โอเคร้องแล้วสวยขึ้นด้วยป่ะฮะ
ตอนนี้เป็ดมาก ไม่เกี่ยวแล้วป๊าเข้าเนื้อหาหน่อยโปรโมชั่นค่ะ
เอาไม่เกี่ยวเหรออ๋อ สอนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
อายุตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปครับผม
อ๋อ
สบายแล้วลูก
สามสิบห้าก็รับอะฮะ
ถ้าเกิดเดินมาได้ก็รับหมดทุกคนเลยครับ
อ๋อ โอเค
<laughs> แล้วมีโปรอะไรเกี่ยวกับเอ่อกับกับทางเดอะ มอลล์บ้างไหมครับ
ตอนนี้นะครับ
ชั่นสิบชั่วโมงเจ็ดพันเก้า
อ๋อ
ก็ตกชั่วโมงละเจ็ดร้อยเก้าสิบเอง
โอเค เออ
นี่เรียนกรุ๊ปหรือเดี่ยว
ครับผม อ่าเป็นเดี่ยวครับผมเรียนคนอ่าคน
เป็นเดี่ยว
อืม
เดียวเลย
เรียนกับครูอ้วนหรือเปล่าฮะ
ถ้าเรียนกับครูอ้วนจะต้องเป็นในวันพฤหัสครับผมอ่
อ๋อควรจะเข้าที่นี่วัน
อ๋อ
าใช่พฤหัสเว้นพฤหัสครับผม
พฤหัสช่วงเย็น
งั้นเรียนกับครูไม่อ้วนดีกว่า
ได้ครับผม
อ๋ออย่างนี้ M Card ก็ลดอีกสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ
<laughs> อ๋อใช่ครับผมครับผม
อ๋อ
อ๋อสองเด้งสองเด้ง
อ๋ออาจจะ
ถ้าเกิดซื้อครบหนึ่งหมื่นบาทแถม power bank ด้วยนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคดี
โอเคเลยดีงามมาก
เรามีบัตร M Card นี่เราสบายแล้ว
แล้วผ่อนได้ด้วยไหมฮะ ฮะผ่อนได้ไหมครับผ่อนเดือนละ
อันเนี้ยเขามี
ได้
แบบ
โปร
ครับผมอ่า
ห้าบาทอะไรเงี้ยผ่อนได้ไหมฮะ
โอ้โหได้หมดเลยครับ
เขามีโปรเราเหมาหมดทุกอย่างเลย
<laughs> ได้หมดเลย
เดี๋ยวไปว่ายน้ำก่อนจะได้มาทดลองเรียน
ให้หมดทุกอย่างเลย ได้ครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่างครูอ้วนนี่เข้ามาวันพฤหัส
พฤหัสครับผมพฤหัสเว้นพฤหัสอ่าประมาณสี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับผมได้ครับเจอตัวเป็นๆได้เลยครับ
เย็น เป็นต้นไป แล้วอย่างนี้คอร์สเรียนจะแพงกว่า
ของครูอ้วนจะแพงกว่านิดหนึ่งครับผมขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับ
อืมอยู่ที่เท่าไหร่
ของครูอ้วนเท่าไหร่ครับ ยี่สิบชั่วโมงครับผมยี่สิบยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ครูนวล
ไม่ได้เรียนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเออ
ป๊าป๊าคนไหนครูอ้วนอ่ะ
ครูอ้วนเหรอโอ้นี่ไงดูอ้วน <laughs> นี่ไง
นิ้วทิ่มตาเลย
เออ แล้วอยู่ตรงไหนกันแล้วครับหมามา
เราอยู่ที่โรงเรียน Yamaha Music School ค่ะ
อ่าเข้าไปดูกันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จะสอบถามโปรโมชั่น
จะสอบถามว่าที่นี่สอนอะไรบ้างอะครับ
ครับผมในช่วงนี้นะครับช่วงเอ่อปิดเทอมนี้นะครับก็จะมีคอร์สช่วงปิดเทอมนะครับ
อืม อ๋อ
อืม
ก็จะมีอัตราราคาพิเศษให้นะครับลด
เปียโนขับร้องกีตาร์กลองชุดเทควันโด
ครับผม
คือเจ็ดพันหกสิบหกชั่วโมงถูกมาก
ใช่ครับ อันนี้เป็นราคาพิเศษนะครับก็คือลด สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับครับแล้วก็มีโปรของโปรของอะไรเงี้ย
นะครับ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ในส่วนของคอร์สปกตินะครับ
อ๋อครับ
อืม
ก็จะเรียนจะมีช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครั้งละหนึ่งชั่วโมง
อืม ครับ อ๋อช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยเรียนได้เยอะหน่อย
ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วมีโปรอะไรที่ร่วมกับ The Mall ไหม
อ่าตอนนี้นะครับที่เราเรามีโปรโมชั่นอยู่ก็คือว่าเอ่อเป็นคอร์สผู้ใหญ่เนี่ยจะสมัครเรียนสามเดือนแถมฟรีหนึ่งเดือนก็คือเรียนฟรีสี่ครั้งรั้ง
อ๋อ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ส่วนของน้องๆก็จะมีให้ทดลองเรียนฟรีนะครับ
อืม
ที่จะให้น้องๆมาทดลองเรียนก่อน
อืม อืมโอเค ได้ครับ
แล้วก็ในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าลงคอร์ส หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยสามารถที่จะนำไปเสร็จไปรับเอ่อ power bank นะครับซึ่งตัวนี้ก็คือร่วมกับทางเดอะมอลล์
อ๋อ แล้วมีโปรแกรมผ่อนกับแบงก์อะไรอย่างงี้ด้วยป่ะครับ
เอ่อโปรแกรมผ่อนตอนนี้เราไม่มี
ไม่มีใช่ไหมอ๋อ
ก็อาจจะเป็นแค่บางบางโรงเรียนอะไรอย่าง
อ๋อบาง
ครับ
นี้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับผม
งั้นเดี๋ยวขอไปคิดทบทวนก่อนนะ
ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
คะขอบคุณมากค่ะ
เออเล่นดี
เปียก
ป๊าป๊าให้หนูดีดเอง
ๆเอาทำดี เออเออเออ
เล่นไม่เป็น
โอเคไป พอไปไหนกันเด็กๆไปไหนไปไหน
นี่ ไปโรงเรียนติวเตอร์เฮาส์
ไปเลยไปเลยโอ้โห อ่ะตอนนี้เราก็อยู่
ที่
หน้าโรงเรียน Tutor House แล้วเนาะไปเข้าไปดูกันดีกว่า
ติวเตอร์เฮาส์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินนะ
ไม่ทราบว่าที่นี่สอนอะไรบ้างเหรอครับ
อ๋อมีคณิตวิทย์อังกฤษไทยสังคมเลยอะค่ะ
เป็นแนววิชาการไปเลย
อ๋อ
ใช่ใช่
อื
เหมือนทบทวนบทเรียน
ม
ค่ะ
หลังจากเรียน
น้องเล็กน้องเล็กเหรอคะ
ทุกชั้นเลยหรือเปล่าฮะ
น้องที่จะเรียนน้องเล็กสองคนนี้ปะคะ
ใช่ค่ะห้าขวบกับแปดขวบ
ใช่ใช่ใช่อ่า
ทุกชั้นค่ะ
อ๋อตั้งแต่อนุบาลเลยเหรอโอ
ก็จะมีทั้งใช่ค่ะแต่ถ้าอนุบาลเราจะแบ่งเอ่อเรียนเป็นในส่วนของพวก
้
private
อืมอ่ะแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรร่วมกับทางเดอะมอลล์ไหมครับ
ก็มีหนึ่งนะคะถ้าสมมติว่าสมัครเรียนเอ่อหกสิบชั่วโมงรับส่วนลด
อ่าฮะ ครับผม
สามพัน บาท
อืม
และทุกๆ หนึ่งหมื่น บาทก็จะได้รับเอ่อไปรับ power bank ที่ชั้น
อ๋อ
G ของ The Mall
แล้วถ้ามีบัตร
แล้ว
M Card ก็ลดได้อีกสิบเปอร์เซ็นต์
ลดอีกค่ะใช่ค่ะ
โอ้ดีมากๆเลยโอเคได้ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าไปดูมาตั้งหลายโรงเรียนแล้วเป็นไงหมอม้าน่าสนใจไหม
อ่า น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
แล้วเพื่อนๆล่ะว่าโรงเรียนไหนน่าเรียนที่สุดเม้นบอกด้วยนะ
ใช่อ่าและนอกจากนะคะ นอกจากโปรโมชั่นที่เราไปสอบถามมาทั้งหมดแล้วนะคะ
มีข้างบนตรง
มันก็ยังมีโรงเรียนหลายโรงเรียนแล้วก็โปรโมชั่นอีกมากมายเลยนะคะ ที่เดอะมอลล์ทุกสาขาเลยถ้า
มีข้างบนตรง
ใครสนใจจะเรียนที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นตัวอย่างโรงเรียนไว้ให้ตรงนี้แล้วกันเนาะพร้อมโปรโมชั่นต่างๆค่ะ
นี่ มีข้างบน
อะไรนะ
มีข้างบน
อ๋อตรงนู้นด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้นะไปก่อนดีกว่าบ๊ายบาย
ใช่
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย